ครับสวัสดีครับผมนายวิรพลเมืองสนเจ้าของแปลงท่งใหญ่โคกหนองนาโมเดลวันนี้จะมาสาธิตการทำเตาเผาถ่านน้ำส้มควันไม้นะครับ โดย จะมีขั้นตอนต่างๆในวิธีการทำตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงขั้นสุดท้าย หลังจากใส่ฟืนเต็ม เตาแล้วนะครับเด้ออันนี้ก็ปิด ครับหลักการที่เขาจุด ไฟนี่บ่ให้ไปใกล้หม่องหน้าเตาก็คือใกล้ฟืนนี่นะครับก็จะคำนวณออกมาประมาณอิฐบล็อก2ก้อน นะครับอย่างนี้แบ่งครึ่งกันนะ แต่ช่วงนี้ก็จะใกล้เตาแล้วเพื่อ ให้ไฟที่เขาจุดนี่ ค่อยๆ ไล่ความชื้นเพื่อให้มันไหม้ข้างบนก่อนนะครับบ่ให้ไฟมันไปไหม้หน้าพื้นก่อน ไหม้ข้างบนก็ค่อยๆวนลงมาเรื่อยๆ
ตอนนี้เริ่มจุดติดแล้วนะครับจุดติด นะครับควันเริ่มเป็นควันบ้า
จงไว้ดีแล้วเหมือนเทลง เอามันไปเปลี่ยน นี่จะเป็นขั้นตอนการเตรียมที่เอาน้ำส้มควันไม้ครับ ประมาณนี้ เกลี่ยถ่านให้มันกระจายถ่านเขาติดแล้วไฟเขาติดแล้ว แล้วก็กระบวนการตรวจสอบเดี๋ยวมาใส่นะครับ งูลงไปครับ ในประมาณนาทีหนึ่ง นะครับครั้งที่3นั่นแหละครับ สีส้มน้ำตาลเข้ม เริ่มมีปน น้ำร้อนถึงว่าเต็มที่เลย ตอนนี้ก็อุณหภูมิได้ที่แล้วตอนนี้เขาก็ทดสอบเอา ท่อที่เขาเตรียมไว้นะครับท่อเพื่อเก็บน้ำส้มควันไม้ แล้วก็ผ้ายืดนะครับชุบน้ำชุ่ม เพื่อจะเตรียมขั้นตอนการ วิธีสังเกตน้ำส้มควันไม้ นะครับ เดี๋ยวผ่ารัดตรงนี้ก่อนลดควันก่อนตรงนี้ควันไหลครับนะครับ ไฟเริ่มแห้ง แต่สักพักหนึงจะมีน้ำส้มเกิดจากการควบแน่น ควันไปกระทบอากาศนะครับแล้วก็ยกมาที่หูรูที่เขาเจาะไว้นี่ครับเดี๋ยวสักพักนึงก็ได้เห็นครับ นะครับเริ่มมาทีละหยดแล้ว หลังจากเขาเตรียม ผ้าปิดตรง ปากปล่องแล้วนะครับ แล้วก็ควันมันไหลเขาก็รีเตานี่น้ำส้มก็เริ่มหยดก็เริ่มหยดแล้ว แล้วก็ใส่ลองเอามือ ของมือครับ มีความร้อนเกิดขึ้น ขั้นต้นอันนี้ก็ยังบ่100%มาได้แต่ว่าสักพักนึงน้ำส้มก็สิหยดเป็นทางครับตัวนี้ก็ค่อยๆเอาออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวนี้เก็บ น้ำส้มไว้เดี๋ยวเราไปค่อยไปหมักไปกรองคัดแยกสารอีกทีนึง นะครับ ตัวน้ำส้มบริสุทธิ์แท้ก็ที่อยู่ประมาณ ที่ดีที่สุดน่าจะอยู่120ถึง90ถึง120นะครับตอนนี้ก็เริ่มเร็วขึ้นแล้วครับการหยดของน้ำส้ม ที่บริสุทธิ์ที่อยู่90ถึง120
หลังจากที่ได้น้ำส้มควันไม้นะครับ เพิ่นก็จะมีกระบวนการที่จะไป พัก แล้วก็หมัก แล้วก็กรอง
อันนี้นี่เป็นภาชนะที่เก็บน้ำส้มนะครับ
อ๋อตรงนี้เนาะ
ภาชนะเก็บน้ำส้มเราจะใช้ถ่านเป็นตัวจับ
อ๋อนี่นะครับ
น้ำมันทาอันนี้คือหมักไปเข้มข้นมากแล้ว
นี่คือกระบวนการจากที่เผาเรียบร้อยเขาก็ต้องหมักไปก่อน แล้วก็มากรอง
อย่างน้อย90 วัน
อย่างหน่อย90 มื้อ
ก็มีประโยชน์มากมายนะครับ ก็ใช้ ในการไล่แมลง ไล่เพลี้ยต่างๆแล้วก็ ดับกลิ่น เฉียบพลันนะครับแล้วก็ป้องกันเชื้อแบคทีเรีย
ครับมื้อนี้เราได้ความรู้ดีๆในการเฮ็ดน้ำส้มควันไม้แล้วก็ต้องขอขอบคุณทั้งคุณพ่อวีรพลเมืองสนหลายๆครับ
ครับผมครับ